วันที่ ห้า กรกฎาคมนี้นะคะ
ค่ะ
จะมีงานดีๆเกิดขึ้นการฉลองวาระครบรอบ แปดสิบ ปีนะคะ ขององค์ดาไลลามะ ผู้นำทางด้านจิตวิญญาณสูงสุดของชาวทิเบตองค์ที่
ค่ะ
สิบสี่ ค่ะ และก็เป็นเจ้าของรางวัลโนเบลสันติภาพปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ภายในงานเนี่ยจะมีการจัดกิจกรรมตั้งแต่ช่วง เก้าโมงครึ่งนะคะ มีฉายภาพพุทธประวัติแบบทิเบต แล้วก็มีการร่วมถวายตักบาตรนะคะ มีภัตตาหารเพลจัดเลี้ยงอาหารทิเบตและอาหารอื่นๆด้วย และช่วงสุดท้ายคือการชมภาพยนตร์ทิเบตฟรีที่ House of Commons ค่ะ
ใครที่ไม่รู้อยู่ที่ไหนต้อง Google เอานะเพราะผมเองก็ไม่เคยไป
ค่ะ ง่ายมาก
คลองสานอยู่ที่แถว
แถวท่าเรือเป๊ปซี่มั้ยตรงนั้นนะ
แถวธนบุรี
เออฝั่งธนน่ะเออ
ธนบุรี นะครับ
แถวนั้น
ธนบุรีระหว่างซอยยี่สิบกับซอยยี่สิบสองนะคุณอ่านในข้อมูล
ค่ะ อืมอืมอืม
นะครับ เอ้าจบแล้วเอ้าคลิปจบแล้วทำไม
เอาจะไม่ได้ดูเลยเนี่ย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย
ตรงนี้นะคะ